สวัสดีหลานๆทุกคนนะคะ วันนี้มาในรูปแบบแม่บ้านเต็มตัว เรื่องมันมีอยู่ว่า หลายๆปีมาเนี้ย อาหารญี่ปุ่นค่อนข้างบูมมากๆ และคิดว่าหลายๆคนคงชอบทานอาหารญี่ปุ่น จนกระทั่ง อยากจะลองทำเองที่บ้านบ้าง ไปกินที่ร้านอาหารมันอาจจะแพง แล้วเครื่องปรุงหลักๆเลยเนี่ยนะ ที่ใช้ในการทำอาหารญี่ปุ่นน่ะ มันมีแค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีเก็บติดบ้านเอาไว้อะ เราก็สามารถทำอาหารญี่ปุ่นได้หลายเมนูแล้ว วันนี้ป้าปูก็เลยคิดว่าจะมาแชร์ว่าป้าปูเนี่ยเลือกเครื่องปรุงต่างๆเหล่านี้ยังไง เครื่องปรุงเหล่านั้นก็คือ โชยุ โอซาเกะ หรือว่าสาเก มิริน แล้วก็คุณป้า ไม่ใช่ค่ะ น้ำตาลนะคะ
โชยุทั่วไปที่ใช้กันแพร่หลายนะคะ จะเรียกว่าชนิดโคยคุจิโชยุ ซึ่งเป็นแบบที่จะแนะนำให้ใช้ ส่วนอีกชนิดหนึ่งชื่ออุซุคุจิโชยุเนี่ยจะใช้แถบแถวโอซาก้า รสชาติมันจะเค็มๆหน่อยนึง ส่วนเรื่องของยี่ห้อ โชยุหลักๆมี2ยี่ห้อค่ะ คือคิโคมัน ไม่ใช่คิโคแมนนะ คิโคมันกับยามาสะ
โชยุป้าปูใช้ของยี่ห้อยามาสะ ชอบใช้ของยามาสะมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันมี กลิ่นที่หอมดีเวลาทำกับข้าวอะนะ
แต่ของเซเว่นเขาก็มีทำมาขายนะ พวก private brand อะไรพวกเนี้ย โคยคุจิโชยุ จะมีหลายสูตรค่ะ อย่างที่เห็นนะจะมีแบบรสเค็ม แบบผสมอูมามิจากหอยนางรมบ้าง สาหร่ายคอมบุบ้าง ซึ่ง ถ้าโชยุนั้นผสมอะไรอ่ะ เขาก็จะมีรูปบอกไว้ที่ขวด ส่วนขวดแบบนี้เป็นขวดที่เขาบอกว่าจะช่วยเก็บความสดของโชยุได้นานขึ้น เหมือนเป็นขวดสุญญากาศเงี้ยค่ะ
หลักสำคัญเวลาเลือกนะคะ ก็คงจะเหมือนเวลาเราเลือกน้ำปลาหรือเครื่องปรุงที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย คือต้องมีส่วนผสมน้อยๆ ไม่ต้องมีสารปรุงแต่งได้ก็จะเป็นเรื่องดี
ก็นี่โชยุที่ป้าปูใช้นะ ก็จะมีส่วนผสมแค่3อย่าง คือ อันนี้คือถั่วเหลือง อันนี้ก็คือแป้งสาลี แล้วก็เกลือ นี่คือส่วนผสม โดยทั่วไปของโชยุ
การที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ในโชยุเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าหลายๆเจ้าหลายๆสูตรเขาก็ทำแบบนั้น แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร แอลกอฮอล์ในโชยุอาจจะเอาไว้สำหรับเหมือนสารฆ่าเชื้อไม่ให้เกิดรา หรือว่าบางเจ้าเขาอาจจะอยากลดต้นทุน ก็เลยใส่เป็นแอลกอฮอล์ไว้แทน ดังนั้นมีแอลกอฮอล์ในโชยุเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมดาก็จริง แต่โชยุที่ไม่ใส่แอลกอฮอล์อ่ะ ปูว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นโชยุที่มีคุณภาพดีกว่า ขวดนี้ก็ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ด้วยความที่กลิ่นมันหอมมากอ่ะ คือเหมือนเทใส่ใช้นิดเดียวก็คือได้กลิ่นได้รสชาติแล้ว ไม่ต้องใช้เยอะก็คือขวดหนึ่งอ่ะใช้ได้นานด้วย มิรินเนี่ยเขาเป็นเครื่องปรุงที่เอาไว้ให้ความหวาน หวานแบบ ไม่หวานแหลม แล้วก็นอกจากให้ความหวานแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ทำให้อาหารมีความแบบวาวๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่เพื่อให้เวลาต้มอะไรอย่างเงี้ย เหมือนรักษารูปทรง ของปลาอะไรอย่างนี้ให้ เขาบอกงั้นนะ
มิรินจะมี2อย่างนะคะ คือมิรินแท้หรือว่าโฮงมิริน กับอีกอย่างหนึ่งคือมิรินเทียม จะเขียนยาวๆแบบนี้ คือจะมีส่วนผสมหลายอย่างหน่อยเพื่อจะทำให้มันคล้ายมิรินแท้
ป้าปูก็จะใช้เป็นโฮงมิริน แต่เป็นอะไรที่ใช้น้อยอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ส่วนผสมของมิรินที่ป้าปูใช้นะคะ ก็มีข้าว แล้วก็ราข้าว คือโคเมโคจิเนี่ย แล้วก็แอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำตาล
สาเกถามว่าเหมือนเหล้าสาเกที่เอาไว้ดื่มไหม คำตอบก็คือเหมือนกันค่ะ แต่ก็เหมือนกับไวน์นะคะ ที่จะมีเกรด เวลาเราทำกับข้าวเราอาจจะใช้สาเกเกรดที่ไม่ต้องแพง เหมือนสาเกสำหรับดื่ม ปัจจุบันเนี่ยก็มีสาเกเทียมที่เอาไว้สำหรับทำอาหารโดยเฉพาะด้วย ซึ่งจะมีราคาถูกกว่าสาเกแท้ค่ะ สาเกแท้เนี่ยจะมีส่วนผสมแค่ข้าวกับราข้าว แต่บางเจ้าก็อาจจะใส่แอลกอฮอล์เพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ
นี่สาเกที่บ้านใช้ก็จะมีแค่ ข้าวกับราข้าวเท่านั้น จริงๆคุณภาพมันถึงขั้นแบบดื่มได้เลยแหละ ไม่ใช่เป็นทำอาหารอย่างเดียว
สาเกป้าปูซื้อขวดใหญ่มาเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มกว่า สาเกมันใช้ได้กับทุกอย่างอะนะ จะย่างปลาก็ใช้ได้ ทำต้มนั่นต้มนี่ใช้ได้หมด แล้วมันทำให้ รสชาติมันดูสมกับเป็นอาหารญี่ปุ่นยังไงไม่รู้อะที่ไทยอะสาเกท่าทางจะแพงมากๆ ดังนั้นจะใช้ สาเกเทียมอย่างที่เอาให้ดูเนี่ยก็ได้ใช้ได้เหมือนกันค่ะ หรือไม่นะ ลองใช้เป็นไวน์ขาวแทนก็ได้ ไม่ต้องใช้สาเก มันก็จะคล้ายๆกัน ร้านข้าวหน้าเนื้อสีส้มอ่ะเขาก็เคยบอกว่าเขาใช้ไวน์ขาวเวลาทำนะ อาจจะไม่ต้องซื้อสาเก ถ้ามันหายากและแพง สุดท้ายน้ำตาล อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าอยากใช้น้ำตาลแบบไหน ใช้น้ำตาล ทรายขัดไม่ขัด อะไรก็ได้ แต่เราควรจะต้องรู้ว่ามันมีความหวานขนาดไหน ไอ้น้ำตาลที่เราใช้เนี่ย เราจะได้เวลาทำจะได้กะถูก น้ำตาลแต่ละชนิดมันมีความหวานไม่เท่ากันเนาะ สรุปก็คือ 4 อย่างนี้นะคะ เครื่องปรุงหลักๆสำหรับการทำอาหารญี่ปุ่นขั้นพื้นฐาน มีแค่ 4 อย่างนี้ก็ทำได้มาก ระดับหนึ่งเลย แต่สมมุติว่าเนี่ยมิรินอะไรเงี้ยมันก็เพิ่ม ความหวานกับความกลมกล่อม อันนี้ก็เพิ่มความกลมกล่อมเพิ่มกลิ่นเหมือนกัน จำเป็นต้องมีไหม ถ้า อยากให้มันญี่ปุ่นญี่ปุ่น ก็มีก็ได้ แต่ถ้าถามว่า มีแค่นี้ พอไหม พอ โชยุกับน้ำตาล นะ คนที่เริ่มทำใหม่ๆจะเริ่มแค่นี้ก่อนก็ได้ เพราะว่า พวกนี้มันก็ ที่ไทยก็อาจจะแบบแพงหายาก ส่วนวิธีการเก็บรักษานะคะ โชยุ ต้องใส่ตู้เย็น บางคนเห็นเอาโชยุวางไว้ข้างนอก โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าเปิดแล้ว ส่วน2อันเนี้ย อันนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าไม่ต้องใส่ตู้เย็น อันเนี้ย คือถ้ามันเป็นเหล้า ญี่ปุ่น ดีๆสำหรับที่เอาไว้ดื่มได้เนี่ย คือใส่ตู้เย็นไว้ก็ดีกว่า แต่ถ้าเป้าหมายเราเอาไว้ทำอาหารน่ะ เอาแค่วางไว้ในที่ที่ เย็นหน่อย ไม่โดนแดด อะไรเงี้ย ก็พอละ ป้าปูก็วางไว้ในที่มุมมืดๆของห้องครัว แค่นั้นก็อยู่ได้แล้วค่ะ แต่สมมติคนใช้น้อยๆ ก็ไม่ต้องซื้อ ขวดใหญ่ก็ได้ไง ถ้าซื้อขวดเล็กเก็บในตู้เย็นได้ นานๆทำอาหารทีก็ เก็บในตู้เย็นดีกว่า โชยุกับมิรินเนี่ย ถึงชื่อมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นเหล้านะ แต่ข้างในในส่วนผสมของโชยุ บางเจ้าเขาจะมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วย ส่วนมิรินเนี่ย ถ้าเป็นมิรินแท้จะมีแอลกอฮอล์เยอะ ถ้ามิรินเทียมอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้มันจะแอลกอฮอล์น้อยหน่อยใช่ไหม คืออยู่ดีๆจะ ราดเสร็จปุ๊บแล้วปิดไฟเลยเงี้ยแอลกอฮอล์มันจะยังอยู่ ก็จะต้อง พอใส่แล้วเนี่ยจะต้องเปิดไฟ ปรุงต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้แอลกอฮอล์มัน ระเหยไปก่อน ไม่งั้น ถ้าให้เด็กๆทานอาจจะเมาเอาได้ นะ เป็นเครื่องปรุง อาหารญี่ปุ่นแบบที่มีแอลกอฮอล์นะ ต้องระวังนิดนึง แค่นี้เองนะคะ กับเครื่องปรุงหลักๆในการทำอาหารญี่ปุ่นขั้นพื้นฐาน เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะ เอาเครื่องปรุงอื่นๆ นอกเหนือจากนี้มาแนะนำอีกนะ พวกมิโซะอะไรอย่างนี้ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ จ้าเน